ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม GH_KENGODHAND นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลง raid ใหม่ครับ raid ของมาดาระนะครับ ตัวที่ผมจะไปก็จะมี Shadow นะครับ Shadow ตัวนี้ผมไม่ได้เอาไปวางครับ เอาไป boost เงินเฉยๆนะครับผม Shadow แล้วก็ไอเซนนะครับผม แล้วก็โทจิร่างที่ขี่ตัวหนอนนะครับ แล้วก็ชุดขาวนะฮะ แล้วก็คูลเลอร์ แล้วก็ตรงนั้นก็เหมือนเดิมครับ ไอจังกับสปีด โอเคผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผมไป นี่นะครับ raid นี้นะครับ นี่อันนี้นะ อันนี้นะ อันแรกนะ โอเค ไป โอเคครับผม ก่อนอื่นก็วางสปีดก่อนเลยครับผม สปีดวางก่อน เดี๋ยวคูณ2ไปเลย เดี๋ยวเราจะ off script นะครับ off script จนถึง wave 3นะฮะ เดี๋ยวรอมากำลังมาแล้ว โอเค วางโทจิแล้วครับ มันวางสักสองตัวดีไหม วางสักสองตัวดีกว่า ช่วยกันตี ไว้ตัวก็ได้อะ ช่วยกันตี เฮ้ยผมลืมปิดสคริปต์ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ชิวๆอยู่ครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนครับผม เราจะวางคูลเลอร์ประมาณ wave 6 7 8อะคูลเลอร์ต้องตันนะ6 7 8อะ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มเงินไปเรื่อยครับผม แล้วก็วางไอ้จังตรงนี้นะ ไอ้จังวางประมาณตรงนี้ครับผม ชาโดนี่ผมเอาแค่มา boost เงินเฉยๆครับ ไม่ได้เอามาวาง โอเคกด buff ไป กดเยี่ยมไปเลยครับผม โอเคต่อไปก็ไอ้นี่เลยครับเปิด auto เลยครับผม ฟาร์มเงินต่อครับ โอเคอีกขั้นหนึ่งน่าจะได้ cooler ตันแล้วมั้งฮะ ประมาณ wave 6 7 8ครับภายในประมาณเนี้ย cooler จะต้องตันนะฮะ โอเคอีกขั้นหนึ่ง ขาดอีกขั้นหนึ่ง อัพ cooler แล้วครับผมน่าจะได้แล้วโอเคได้แล้วไปแล้วก็ คูณ3เลยครับผม ขอวาง cooler เพิ่มแล้วกันเอาตรงนี้สัก4ตัวแล้วกัน นี้2นี้2โอเคฟาร์มกันต่อครับผม ฟาร์มกันต่อเรื่อยๆยาวๆ up speed ก่อนแล้วกัน เน้น speed ก่อนนะ เน้น speed ไอจังเราไม่ต้องไปเน้นมาก เน้น speed ให้ตันก่อนภายใน wave 14นะ โอเค อ่ะ up ไอจังต่อทางเงินเหลือ up ไอจังเลยครับผม โอเค wave หน้าน่าจะตันแล้ว โอเคผมตอนนี้ก็ speed ตันแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามา up ไอจังต่อนะฮะ up ไอจังต่อ ผมว่าเอา cooler อีกสักตัวไหม อันนี้ยังกดเยสไม่ได้ โอเค เอากดเยสได้แต่มันไม่นี่ให้ว่ะเดี๋ยวนะ ผมอัพโทจิแล้วกันทั้งนั้นนะ โทจิต้องอัพให้ตันนะฮะ เฮ้ยตายไหมนะ ผมขายไอ้นี่ไหม ขาย cooler ไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ กดไปเลยปุ๊บโอ้โหเกือบตาย บ้านเกือบแตก ต้องขายคูลเลอร์กินนะคิดดูว่า <laughs> ผมก็มันอุบิเหตุจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะนี่ไง มันจะ next wave กลับไป โอเคเราอัพไอจังเลยครับผม เว็บที่14เอายังเหลือมออีกตัวกันเนี่ย โอเคไอจังตันแล้วครับผม ให้ผมวางตรงนี้ดีกว่า โอเค ไอจังมันบัฟตรงไหนเลย โอเควางตรงนี้แล้วกัน ต่อไปวางไอเซนครับผม ไอเซนวางตรงนี้เลย เมื่อกี้ต้องขายคูลเลอร์กินนะโอ้โหไม่งั้นเรียบร้อยเลย เตรียมตัวเดี๋ยวเรากดโพจีนะถ้ามันใกล้จะเข้ามาแล้วเรากดโพจี ตังเหลือก็อัพไปนี่ไปเลยครับผม คูลเลอร์ไปเลย ใกล้เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวกดโพจีครับผม กดเลยปรับเรียบร้อย ยังอยู่อีกเหรออัพคูลเลอร์เพิ่มแล้วกันนะ ยังไงตังก็เหลืออยู่แล้ว ตังเหลือ โอเคพออัพไอ้นี่แล้วไอเซน เดี๋ยวเราต้องรอให้บอสมันมาถึงประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณตรงเนี้ย เนี่ยแล้วเราค่อยกดตัวไอเซนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มันเวลาก๊อปมามันจะไม่โดนนะ โอเคตังเหลือก็อัพคูลเลอร์ให้หมดเลยครับผม คูลเลอร์ เลิก โอเคตังเหลืออีกก็เหมือนเดิมครับ ใช้เงินให้มีประโยชน์ โอเค ใช้เงินให้มีประโยชน์ บอสออกมาแล้วครับผม เคลียร์ไปก่อนแล้วกันปบ มันกดแล้วมันขึ้นให้เลยปะลองกดดิ ออกไม่ได้ได้ทีเดียว ต้องรอให้ตัวนี้มันบัฟไอ้นี้ก่อน โอเคเดี๋ยวรอให้มันมาครับมาประมาณตรงนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยกด เมื่อกี้ผมลองกดแล้วมันเลยครับ มันเดินเลยไป เดี๋ยวให้มันมาให้ถึงก่อนเดี๋ยวค่อยกดทีเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวมันเดินเลยครับผม รอให้มันมากันใกล้ๆ ใกล้จะเข้าบ้าน เดี๋ยวรอกดเลยครับ รอให้มันวิ่งมาเป็นเส้นเดียวกันเนี่ยรอตรงนี้ตัว วิ่งมาเป็นเส้นเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะกดเลย โอเค กดเลยกดเลยครับผม มา โอเคสบายสบายครับผม โอเคผ่านแล้วครับผม ผ่านแล้ว เอ้ย กว่าจะผ่านผมลงพลาดไป2รอบอะ ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You know you have to know.